สวัสดีครับ อาจารย์ นะครับ ครูฝึกและผู้ช่วยครูนะครับ เมื่อเช้านะเราเรียนภาค ทฤษฎีไปแล้วในห้องเรียนนะช่วงบ่ายนะครับเราจะมาดูการปฏิบัตินะครับในวิชาบุคคลทางการรบ นะครับก่อนที่จะทำการฝึกนะจะต้องมีการพลางนะครับ นะการพลางร่างกาย นะครับ การพลางในเวลากลางวันนั้นนะครับจะ พลางพลางหน้าตานะครับจะพลางส่วนที่โหนกนูนนะครับหรือสะท้อนแสงนะโดยเฉพาะหน้าผากจมูก โหนกแก้มนะครับเดี๋ยวจะดู การสาธิตในการพลาง นะโดยอาจารย์ อมรินทร์ รามอินทร์นะครับปฏิบัติครับ โพสได้เลย นะครับการพลางเน้นย้ำนะครับพลางในเวลากลางวันนั้น จะพลางส่วนที่โหนกนูนนะครับ นะไม่ใช่พลาง นะทั้งใบหน้านะครับ
ได้ได้บูต้องหน้าก็
ส่วนที่สะท้อนแสง
โนเกมโนเกม
ครับต่อไปไปดูการโผสิบเอ็ดขั้นตอนนะครับ ดู โผปฏิบัติ
โหปฏิบัติ
นะครับขั้นตอนที่หนึ่งนะครับขั้นตอนที่หนึ่งนะให้นอนราบไปกับพื้น หน้านะครับจะตะแคงซ้ายหรือตะแคงขวาก็ได้นะอยู่ที่ถนัด มือซ้ายนะครับมือซ้ายจะยืดออกมาข้างหน้า นะครับมือขวานะจะกำอยู่ที่ตัวปืน
ยุดมือซ้ายงอลงเลย
นะครับ
ยุดมือซ้ายงอโจกลงงอโจกให้เสมอเลย
ปลายเท้านะครับปลายเท้า
งอโจก
นะเท้าให้แบนราบไปกับพื้น
ยุดงอโจกลงเลยมือมือซ้ายยังจับลงยางให้มือทำมือขวา
โอเค นะครับ นี่คือขั้นตอนที่หนึ่ง พอก่อน ตอนที่สองนะครับยกหน้าอกขึ้นมานะครับเพื่อตรวจการไปด้านหน้านะครับและดูที่หมายที่เราจะไปโผนะ ขั้นตอนที่สอง พอ นะครับมือทั้งสองข้างนะดันตัวขึ้นมา โดยใช้เข่านะครับทั้งสองข้าง
เดี๋ยวอยู่นี่
นะครับ ศีรษะ
เอก
นะจะตรวจการไปด้านหน้า
เอก
นะตามภูมิประเทศ
มีวิธีไหนที่ไม่เข้าไปในโซนของกล้องอ่ะ เอกอ่ะเอกอ่ะ เออ
ไม่บอกก็ไม่รู้
พอก่อน นะครับชักเข่าซ้ายขึ้นมานะเพื่อเตรียมตัวนะครับจะโผนะครับ เพื่อเตรียมตัวจะโผนะครับ ลองชัดเลย พอก่อน ตอนที่หกนะครับ นะให้วิ่งนะครับไปยังที่หมายกระโดดยั้งตัวนะโดยใช้เท้าทั้งสองข้าง
ต้องกับหน้าอก
นะครับรับน้ำหนักนะครับ ยั้งตัวอยู่ เอาไป หก
อันนี้เจ็ดเจ็ด
เจ็ด ครูนับ
เจ็ด
เจ็ดเจ็ด ขั้นตอนที่แปดนะครับคุกเข่าขวาซ้ายลงไป ดูนับ
แปด
แปดนะขั้นตอนที่เก้านะครับ
มันตายปุบปัก
พันท้ายนะครับ
ไป
ไปปักตัวค้ำ
หยุดตัวไปเลยหยุด
นะครับเพื่อ
หยุดตัวหยุดไปนะหยุดไปนะหยุดนั่นหน้าไปข้างหน้า
ยืนไปนะหน้ายืนไปยาว
ไปไปข้างหน้า
ยืนเป็นยืนน้ำหนักตัวข้างหน้า
เลื่อนปืนออกมา
รีบไปนะเดี๋ยวตัดก่อนตัดก่อน
ยืนปืนไปหน้าเลยลองเดือนปืนไปหน้าเลย
เลื่อนปืนมา
ตอนที่สิบนะครับ สุดตัวลงไปหมอบนะครับปืนนะครับดันบรรท้ายปืนหน้าแง่บรรท้ายปืน นะครับ ยังค้ำพื้นอยู่นะครับ ต่อไปขั้นตอนที่สิบเอ็ดอู้เอาไป
เอาขา ขาหลงเลยตามตายิงเลย
นะ
อยู่ตรงนี้
ขั้นตอนที่สิบเอ็ด นำปืนนะครับลงไหลนะประทับเล็งต่อไป นะครับนี่ เป็นการสิ้นสุด ในการโผสิบเอ็ดขั้นตอน ขอบคุณมากครับครูขอบคุณหน่อยครับ